สำหรับขั้นตอนนี้ครับเราก็จะทำการเรียนรู้ในเรื่องของการ Save Scene นะครับไว้ใช้งานนะครับ โดยที่ Scene นะครับซึ่งก็คือแถบของ Scene นี้นะครับก็จะเป็นการจัดวางองค์ประกอบต่างๆนะครับของโปรเจกต์เกมนะครับ เราจะทำการ Save Scene ไว้ใช้งานนะครับ เราเลือกไฟล์นะครับและเลือก Save Scene นะครับ Save Scene ก็จะทำการบันทึกนะครับองค์ประกอบทั้งหมดนะครับที่มีอยู่ภายในซีนของเกมนะครับ โดยที่ลักษณะของไฟล์ก็จะเป็นไอคอนของ Unity ตัวนี้นะครับ Save Scene นั้นมีประโยชน์นะครับ โดยที่สามารถที่จะนำเอาซีนเดิมกลับมาแก้ไขนะครับ ตัวเกมต่างๆ องค์ประกอบต่างๆ ที่เราพัฒนาเกมก็ยังคงอยู่ทั้งหมดนะครับ สำหรับในขั้นตอนถัดไปครับ เราก็จะมาทำการเรียนรู้นะครับในเรื่องของการที่เราจะใช้การ Instance นะครับ หรือว่าการทำการโคลนนะครับทำสำเนาเพื่อที่จะสร้างพื้นนะครับ ให้มีการเล่นลำดับต่อเนื่องนะครับ และเรื่องของ background นะครับ ซึ่งก็จะได้จากภาพที่ชื่อว่า Spread นะครับ โดยทำการนำเอาภาพ Spread นะครับ import เข้ามาสู่โปรเจกต์เกมครับ และเลือกในส่วนของ Multiple นะครับ เลือก Sprite Editor นะครับ และทำการเลือกในส่วนของการสไลด์นะครับ เพื่อที่ทำการแบ่งภาพออกเป็นไฟล์ ย่อยๆ นั่นเองนะครับสำหรับกระบวนการของการ Save Scene ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ